ไม่
โดนปลายพอดี
หมัดหมัดนี่ดักไว้ตั้งใจเลยวะเนี่ย
หลังเกมรุ่งกิจนะก็
ตั้งตั้งใจครับ
ตั้งใจเลย
ถือว่า
ตั้งใจจากบ้านเลยใช่ไหม
ซ้อมมาครับ
โอ้ซ้อมมาเลยโอ้โห แล้ว
แจ้งเกิดสำเร็จนะ
ขึ้นรู้ตัวว่าเราหมัดหนักเนี่ย
ก็
มันโดนพอดี
มันโดนพอดีครับ
อ๋อโดนพอดี
จุดโฟกัส
โฟกัสพอดีใช่ไหม
ซ้อมมาด้วยครับ
ซ้อมมาด้วยโอ้โหเรียกเตรียมตัวมา
ร้อยร้อย
และอันดับดาวรุ่งก็มาด้วยครับ
แล้วแล้วยกสองยกแรกเป็นไงหนักใจไหม
เขาใหญ่ครับเพราะต่อน้ำหนักเขาต้องสองปอนด์แล้วเขามาใหญ่ด้วยครับ
ล่ะ
คือ
เราก็เลยต้องถอยตั้งรับ
ถ้าพูดถึงเกมวันนี้เนี่ยนะสองปอนด์มีผลนะ
มีมีครับ
เราหมดไม่เอาถามจริงไอ้
ยังยังยังไม่หมดครับ
ยังไม่หมดแต่ค่อยๆออมแรงไปเรื่อย
ใช่ครับ
เขามา
เขาใหญ่เขาต้องเราต้องโต้ไปเรื่อยครับ
อ๋อเขามาแต่ละทีน่ากลัวมากนะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดไม่ได้บัตรนั้นเนี่ยอะไรจะเกิดไปต่อไป
ก็
เหนื่อยนะ
ก็ผมว่าเขาน่าจะหมดปลายๆครับ
อ๋อ นี่ครับก็ถือว่าแจ้งเกิดสำเร็จดีวันนี้
แจ้งเกิดแล้วครับ
โอเวนี้โอเคไหม
ก็ร้อยสามเก้าครับ
เราสามเก้านะฮะเอาละชนะแล้ววันนี้เกิดแล้วแพ้มากี่ไฟต์ติดก่อนนั้น
ครับ สี่ไฟครับ
สี่ไฟต์โอ้โหใครล็อกเอาขอบคุณใครบ้างวันนี้
ก็ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทขอบคุณน้ามิตรขอบคุณอาจารย์หมิงขอบคุณเทรนเนอร์ทุกคนครับขอบคุณน้าตั๊ก
นะ
ที่ อยู่เบื้องหลัง
ครับ
ที่ทำให้เนี่ยวันนี้ก็ชนะแล้วแจ้งเกิดแล้วครับก็ไฟต์หน้าก็จะซ้อมให้ดีกว่านี้ตั้งใจมากกว่านี้
เอาคนมาไกลหน่อยคนมาไกลหน่อยเอาคนมาไกลหน่อยมาจากระนองเอาคนแรกที่เลยมาไกลเนี่ยโอ้โหเป็นไงบ้างวันนี้
อ้าว ก็ถือว่าวันนี้แจ้งเกิดได้สำเร็จก็ขอขอบคุณ อ่าแฟนมวยทุกคนและนักข่าวสื่อทั้งหลายที่ช่วยกันสร้างรุ่งกิจมาตอนนี้ก็ขอจะเรียกกลับฟอร์มมาอีกสักไฟหนึ่ง
ครับ
วันนี้กล่าวว่าวันนี้ก็คือจะดับดาวรุ่งโดยเฉพาะเลยเพราะเขากำลังเป็นดาวรุ่งอยู่
นะ
แสดงว่าโอเคตอนนี้ทำสำเร็จก็ขอให้แฟนมวยติดตามกันต่อไปนะครับรุ่งกิจ บ.รุ่งโรจน์
ครับ
จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ชกให้เต็มที่ทุกไฟ โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับยินดีด้วยรุ่งกิจครับผมยินดีด้วย
อ่าพี่ถามนิดนึง
ครับน้องบอก ยกสามยกสี่ ยกสามครับ นี่ครับ แกก็เหวี่ยงมาทีเดียว
จังหวะเดินเข้าไปหา
ครับ หลวมไปหน่อย เขาก็เหวี่ยงมา
นี่นะ
ก็ ประกอบกิจออกมาจากเวทีนะครับมาเป็นต่อ
ได้
สัตว์ฝั่งเรา
ที่ห้องพัก สำหรับฉัตรเพชรสอโต้งปราจีน
อัดฉีดนี่หลายแสนเลยครับ แต่ไปพลาดครับโดนหมัดทีเดียว
กำลังเดินเดิน ทำเพลินไปหน่อย
ร่วง
เจอหมัดสวนเข้าไป
ไม่มีสภาพครับกรรมการว่า
มวยมันบอกแล้วมึงแย่ไปมึงไม่รีบก็ชนะแล้ว
เออ เดินเตะซ้ายไปอันนี้เป็นแรกมั่ว
ซ้ายขวาอ่ะ
เบียร์ เมื่อกี้มันซ้ายขวา
โดนหมัดซ้ายครับ
อ๋อเหมือน
มวยกินเขาทุกอย่าง หล่นเองรีบเองถูกป่ะ ไปรอเล่นทำไมหมัดมึงแย่ไปเตะซ้ายไปมันก็กินแล้วของแม่งหนี
อืม
เฮ้ยแต่ยาวๆก็ได้แล้วมันไม่หลวมเอง
ตายอยู่แล้วใช่ครับ มันหนีตายอยู่แล้วแย่ไปแย่ไปซ้ายไปก็
ไม่ได้ดูเวลา
ในมุมมองของก้าวหน้าถ้าไม่ไปพลาดโดนหมัดก่อนคิดว่ากินไหม
กินครับขอรอตายอยู่แล้วลุงกิจหมดแล้วครับใช่ป่ะมวยเป็นแรกจังหวะ
จังหวะไหนที่อ่า
ไอ้จังหวะที่มันโดนผมไม่ได้ดูด้วยเพราะผมคุยกับลูกพี่อยู่เสียแขก
ไม่เขาก็เบี่ยงมาไม่ได้ตั้งใจอันนี้มันเดิน
ก็ถือว่าไม่ไม่
เสียดายครับเสียดาย
เขาเบี่ยงมา
อาชีพเยอะไหมตอนนี้
เยอะครับอย่างน้อยๆต้องมีสองแสนนะพี่
ไฟดับอ่ะนะ ไปครับ เออน่าจะได้จะไปเลย อาชีพหลายแสนด้วยนี่ชีวิตนักมวยเป็นอย่างนี้มันมันจังหวะหมัดมวยมันปิ้งจริงๆเลยนะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ เอาแล้วให้น้องน่าจะ น่าจะฟื้นแล้วนะ
ไม่เตะขา
เสียบอล
แรง
เสียบอลเป็นยังไงบ้างดูไหมเมื่อกี้ เป็นไงบ้างพลาดเลย ร้อนเหรอ ใจเลยวันนี้แต่ว่าโดนหลายหมัด แค่นี้ดีกว่าอ่าพี่เดียพูดแล้วเมื่อกี้น้องการไงบ้าง
ก้าวหน้าดูสี่ห้าหมื่นบ้าง
อะไรวะ สบายตัวเลยสบายตัวเลย
ก้าวหน้าลงไปกี่หมื่นก้าวหน้า
หมดยกแล้วออกตัวแล้ว
นี่เกมมันเราไปพลาดตรงไหนที่ว่า
มันเล่นไปหน่อย
รีบเอง
ลงลงเกมวันนี้
เก่งขึ้นเนาะ
น่าจะ
เกม เกม
ชุดนั้นไปบ้างเราจังหวะมันเปิดมันมัน
เราเราเปิดด้วยเรา
มันมือมันตกนิดนึง แต่ถือว่าถือว่าโดนจังไหมไม่น่าจะจังเท่าไหร่แต่ว่าคนมัน
ใช่คนมันไม่ได้เก่งด้วย
คนไม่เคยโดนมันมันโดนหนักนะเออแต่ได้แต่ได้
แล้วเอาไปครับ
เราแฟนคลับมามีแพ้ก็มา
เกือบว่าหลับเมื่อกี้เนี่ยเกือบว่าหลับ
แก๊งเนี่ยโดนหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ยโดนหมดสนุก